สวัสดีครับตี๋ปุญญ์สตอรี่ก็ขึ้นมาถึงยอดบนข้างบนน้ำตกแล้วนะครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้เราขึ้นมาดูน้ำตกห้วยแก้วนะครับ ตอนเมื่อกี้นี่เราก็พยายามปีนขึ้นมานะครับ สุดท้ายเราก็มาถึงตรงยอดจนได้นะครับ ก็ขึ้นมาก็สูงพอสมควรแล้วก็เป็นหินด้วยนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างจะลำบากอยู่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายผมก็ปีนขึ้นมาจนถึงยอดจนได้นะครับ ก็ขึ้นมาค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นก้อนหินแล้วก็ค่อนข้างลื่นเนาะเดี๋ยวก็เดินในทางที่มันแห้งๆหน่อยนะครับ ก็ปีนขึ้นมา อันนี้เป็นยอดบนสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็น น้ำตกห้วยแก้วนะครับด้านบนนั้นมีทางขึ้นไปอีกทางนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นมีคนยืนอยู่ด้านบนเนาะถ้ามองแล้วจุดนี้น่าจะสวยสุดแล้วล่ะครับ เพราะว่าน้ำจะตกลงมาจากข้างบนแล้วก็ลงมาสู่ข้างล่าง ซึ่งมันจะผ่านก้อนหินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดูก็มีความแรงพอสมควรอยู่ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าแล้งเนาะ อ่าแต่น้ำก็ใสเย็นเลยทีเดียวนะครับอ่าผมก็พยายามจะ ปีนขึ้นมานะครับ ตอนแรกๆก็คิดว่าจะอยู่แต่ข้างล่างนะครับ ก็น้ำจะจะไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็ลงไปสู่ข้างล่างนะ เนี่ยครับคนก็จะขึ้นมาพักผ่อนกัน ครับน้ำตกห้วยแก้วนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆทางขึ้นดอยสุเทพนะครับเลี้ยวเข้ามานิดนึงนะครับ ก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะครับว่าเราดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้เป็นเป็นหน้าแล้งนะครับ ว่าจะมีน้ำอยู่หรือเปล่า เข้ามาปุ๊บนะครับเราก็จะเห็น เนี่ยครับวิวจะเป็นก้อนหินอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำตกไหลลดหลั่นลงมานะครับใครอยากพักผ่อนก็มานั่งพักผ่อนโอ้นอนก็มานอน นอนพักผ่อนเล่นโทรศัพท์เนี่ยสบายเลยเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นต่างชาตินะครับ ที่มาเดินเล่นๆกันเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับตรงข้างล่างนี้ถนนหนทางก็ยังดีอยู่นะครับ สามารถเดินเข้าไปได้อย่างสบายนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อข้างบนเลยนะนะครับ ก่อนทางขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นทางเรียบๆอยู่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะเป็นก้อนหินนะครับ ค่อนข้างเรียบแล้วก็ไม่ได้สูงมาก ก็จะมีคนมานั่งพักผ่อนกัน บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ต่างชาติ อ่าตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับ อากาศไม่ร้อนเนาะมีร่มไม้ตัวแดดก็รับไปละเรียบร้อยครับ ก็ ดูอ่าคนมานั่งพักผ่อนกัน ครับบรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นโขดหินคนก็จะมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนกันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกสักครู่หนึ่งเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อจะไปดูด้านบนนะว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเราอยากขึ้นไปดูจนถึงที่สุดของข้างบนนะครับ ว่าเวลาน้ำตกลงมา มันตกจากจุดไหนเนาะแต่เสียดายจัง อากาศค่อนข้างจะเย็นเนาะขึ้นมา นักท่องเที่ยวเนี่ยครับเขาก็มานั่งพักผ่อนกันนะครับ ก็อ่าเอาเท้าเอามือมาจุ่มน้ำเล่นๆเนาะให้มันเย็นๆนะครับ ก็เป็นการพักผ่อน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นโขดหินก้อนหินนะครับเนี่ยก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เนี่ยครับ มีสะพานให้ข้ามไปตรงจุดโน้นนะครับ จนสูงสุดนะครับสูงสุดก็จะเห็นน้ำตกตกไหลลงมาตามโขดหินนะครับ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะให้ความเย็นตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นมากแล้วอากาศก็เหมือนจะหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่าถ่ายมานานแล้วนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับอันนี้มันจะตกมาจากข้างบนแล้วนะครับมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปดูข้างล่างนะครับอ่าขอไปสัมผัสน้ำหน่อยเนาะว่าเรามาทั้งทีนะครับลองเอามือไปสัมผัสน้ำดูนิดนึงครับ แล้วก็ไปสัมผัสน้ำมาแล้วนะครับก็น้ำก็ใสๆเย็นๆนะครับใสเย็นมาก น้ำอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะดูแล้วแบบ เนี่ยนะครับคนก็จะขึ้นมาถ่ายรูปมาพักผ่อนกันแต่ตอนนี้เย็นแล้วเขาก็ ใกล้จะถึงเวลาปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะปีนลงไปตรงก้อนหินก้อนนี้อีกแล้ว อะไรเนี่ย ทำไมมัน ปีนยากอย่างเงี้ยโอ้ย อ่ะลงไปลงไป เนี่ยนะครับเป็นก้อนหินแบบภูขาภูขาอย่างนี้เลยไม่ได้เดินแบบ เป็นทางเรียบๆเลยนะเรียบๆก็คือทางโน้นทางนี้หลังจากเรา ลงจากก้อนหินนี้ไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็จะเห็นคนมานั่งนั่งปิกนิกอยู่ตรงกลางนั่นนะตรงก้อนหินตรงนั้นอาจจะ ดูเรียบๆหน่อยเนาะ แต่มันก็อยู่กลางน้ำนะถ้าจะถ้าจะขึ้นมาด้านนี้ต้องกระโดดขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ โอ้ย ลองดูน้ำตรงนี้ก่อน โหตรงนี้ที่ไหลลงมาจากข้างบนก็ทะลุลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ย ตรงข้างล่างนี้ดูก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะน้ำมันแห้งๆลงไปละเสียดายจังแต่เขาน่าจะปรับปรุงให้มันดูสวยกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ อ่าจุดสูงสุดข้างบนนั่นแหละครับคือมุมที่มันสวยแล้วนะครับถ้าเป็นข้างล่างนี่ก็ ดูเป็นเป็นหินเป็นดินเนาะ ดู อันนี้คืออะไรเนี่ย เนี่ยเป็นเครือขึ้นมาอย่างนี้เลย เนี่ยเนี่ยจับขึ้นดู โหเป็นเครือแบบ เลื้อยไปเลื้อยมาอยู่บนนี่เลย เสียดายนะน้ำมันแห้งถ้าเขาทำแบบไปให้มันกักกักเก็บอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งน่าจะดูแบบ โหมีปลาด้วยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยมีปลาครับมีปลา เมื่อกี้เห็นปลามันว่ายน้ำขึ้นมา เนาะน่าจะปรับปรุงแบบว่าเอ้ยเอ้ยปลาปลาจริงๆอ่าทำให้มันแบบเป็นอ่างอยู่ตรงนี้หน่อยนะจะน้ำจะได้อยู่ขังอยู่ตรงนี้เยอะๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหก้อนหินก้อนนั้นก้อนใหญ่นะแต่ละก้อนดูดิ ตอนแรกผมก็เดินปีนเข้ามาทางโน้นนะมาทางสะพานตรงโน้นแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมก็ไม่กล้ากระโดดตรงนั้นอยู่ดีเห็นไหมครับระหว่างทางที่มันอ่าที่ตรงน้ำตกลงมาตรงกลางนะครับบางคนเขาก็กระโดดข้ามจากตรงนั้นข้ามมาเลย โอ้ฝรั่งเธอก็ปีนขึ้นมาจนได้เนาะปีนขึ้นมาอย่างด้วยความทุลักทุเลน่าสงสารเธอนะ นะ เธอพยายามจะปีน <laughs> ไม่ใส่รองเท้าด้วย ก็จะมีป้ายเตือนอยู่ระหว่างทางตลอดนะครับว่าระวังลื่นเนาะ เสียดายนะครับตรงนี้ถ้าเขาทำให้มันเป็นอ่างเนาะแล้วก็ให้น้ำมันขังอยู่ตรงนี้เยอะๆนะ มันก็เออแล้วก็ทำความสะอาดดีๆเนาะ ให้สามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะ นะครับตอนหน้าแล้งน้ำก็น่าจะแห้งเนาะพอหน้าฝนมันน่าจะเกิดน้ำขังขึ้นมาน่าจะถึงข้างบนนี่แหละครับข้างบนนี่เลย ทีนี้เราก็จะเดินกลับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเรียบหน่อยแต่เรียบในที่นี้ก็คือเป็นก้อนหินนะครับก้อนหินแล้วก็เขาก็เอาปูนมาทำ โหนี่ต้นไม้ใหญ่เขาตัดไปแล้ว น่าจะตัดทิ้งเนาะ มันน่าจะล้มลงมาเองแหละต้นเนี้ย ก็เลยตัดทิ้งต้นอะไรเนาะเนี่ยตรงนี้ โหเป็นต้นโพ เนี่ยครับน้ำตกบางคราถ้าเป็นน้ำเยอะๆนะครับมันก็จะไหลลดหลั่นลงไปอย่างนี้เรื่อยๆโหดูก้อนหินก้อนนี้ ใหญ่นะครับใหญ่มาก ไม่ไม่ใช่เล็กๆนะครับอันนี้ใหญ่แบบ ก้อนเดียวนะเนี่ยก้อนใหญ่ๆเนี่ย แต่มันก็มีเยอะเหมือนกันเนาะก้อนใหญ่ด้านโน้นก็ก้อนใหญ่ครับ เนี่ยเป็นก้อนใหญ่ๆเลย โหน้ำตกตรงนี้ก็ไหลลงไปสู่ข้างล่างแต่เสียดายเนาะมันเป็นใบไม้ใบอะไรด้วยมันก็เลยดูไม่ค่อยสวย เรามาอยู่ข้างล่างเราลองหันไปดูข้างบนอีกทีนึงนะครับตรงโน้นนะครับที่เราลงมาเมื่อกี้เนี่ย แต่มองไม่เห็นตัวน้ำตกข้างบนเนาะแต่ว่าโน่นนะครับโน่นที่เขาถ่ายกัน โอ้โหไกลมากเลยเหมือนกันนะอุตส่าห์ปีนขึ้นไปได้เนาะ เนี่ยครับต้นหินต้นก้อนหินก้อนนี้เป็นก้อนเดียวแต่ใหญ่มากเลย โอ้แต่ฝั่งโน้นก็ใหญ่เนาะ ใหญ่ตามๆกันไปเลย